ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอมีวิทยฐานะ หรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายพิชิตพล ธารขจัด ตำแหน่งครู อันดับ คศ1โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2533 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2545 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนสุนทรวิจิตร ปีพุทธศักราช 2548 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ปีพุทธศักราช 2551 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ปีพุทธศักราช 2556 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประวัติการรับราชการ รับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนวัดถนนกะเพรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2558 รับราชการตำแหน่งครู ณ โรงเรียนวัดถนนกะเพรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2560 วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนคำตะกร้าราชประชาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 23 ต่อมาวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 7 ปี 6 เดือน การปฏิบัติหน้าที่สอน นายพิชิตพล ธารขจัด ปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 สอนวิชาฟุตซอล ระดับมัธยมศึกษาปีที่6/4 สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี สอนกิจกรรมแนะแนว สอนกิจกรรมชุมนุมฟุตบอล รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน 17 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย นายพิชิตพล ธารขจัด ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ งานกลุ่มวิชาการ 1. งานวัดและประเมินผล 2. เจ้าหน้าที่งานบันทึกการสอน กิจกรรมการเรียนการสอน 3. เจ้าหน้าที่งานบันทึกจัดสอนแทน 4. งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ผู้บังคับบัญชา และหน่วยงานอื่นๆ งานหน้าที่พิเศษอื่นๆ ครูที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5 ครูเวรประจำวันวันศุกร์ ปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ครูพิชิตพล ธารขจัด ปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย และวางตนเป็นกลางทางการเมือง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ทั้งการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในและนอกสถานศึกษา 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในเรื่องของความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบ โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ด้วยการรักษาความดีและมีมาตรฐานในการทำงานของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มุ่งต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน และให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ช่วยเหลือทนุบำรุงศาสนา และปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะที่ดี พร้อมอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนเก่งควบคู่กับการเป็นคนดี 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าพึงระลึกเสมอว่าการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความประทับใจและนำไปปฏิบัติ ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน และละเว้นอบายมุขตามหลักศีลห้า พร้อมมีส่วนร่วมในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยปฏิบัติหน้าที่สังเกตพฤติกรรมลูกๆนักเรียนในที่ปรึกษาอย่างสม่ำเสมอ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู เข้าร่วมกิจกรรมสนับสนุนองค์กรวิชาชีพครู เช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันครู กิจกรรมอื่นๆ ที่องค์กรวิชาชีพครูจัดขึ้น 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานสอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ และถ่ายทอดวิชาความรู้ที่มีให้ลูกศิษย์อย่างเต็มที่ โดยให้ความช่วยเหลือและให้คำแนะนำ ทั้งนี้ได้คอยกำกับดูแลและติดตามการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ให้บริการทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการด้วยความยินดีแก่ผู้เรียนทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ตั้งใจทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้วยความมุ่งมั่น ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย 1. ด้านการสอน มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกเวลาเรียนอย่างเป็นระบบ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น 2. แผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียนและบริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วนสอดคล้องกัน 3. สื่อนวัตกรรม สามารถออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีเอกสารการจัดการเรียนการสอน และสื่อการสอนที่หลากหลาย เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในงานที่รับผิดชอบ ประกอบด้วย 1. การศึกษาหาความรู้ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนาที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในหน้าที่ 2. การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการ วิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น แบบฝึกหัด เอกสารประกอบการเรียนการสอน และรายงานวิจัยในชั้นเรียน 3. การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรขยายผลการอบรมภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชา สุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ ปีการศึกษา 2562 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เท่ากับ 11.62 คิดเป็นร้อยละ 26.30 ของคะแนนก่อนเรียน ปีการศึกษา 2563 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน เท่ากับ 15.38 คิดเป็นร้อยละ 36.37 ของคะแนนก่อนเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าปีการศึกษา 2562 เท่ากับ 5.17 คิดเป็นร้อยละ 10.94 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน เพื่อขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะในวันนี้ ครูพิชิตพล ธารขจัด ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณครับ